พวกมึงไปดูเดี๋ยวคลิปช่องกูอะพา Kyutae ไปใจแตก นี่
ผมคีนนะไม่เคยอะไรเลย
หลายคนบอกผมนะทั้งก้อยบอเบียร์ใบหยกก็บอกว่าตัวจริงอะน่ารักมากเทียวป้า
เออ พี่ก็น่ารักมากแล้วก็หื่นมากคลิปเนี้ยถ่ายมาประมาณยี่สิบนาทียังที่เราตัดไปครึ่งหนึ่งอ่ะมันออกสื่อไม่ได้ทุกคนเนี่ย
ไม่ค่อยได้ ไม่แล้วคุณอยู่เมืองไทยเกิดเมืองไทยตั้งแต่อายุแล้ว
เกิดตั้งแต่ศูนย์ขวบเลยพี่คือบอกว่าเกาหลีเอ้ย
คนเกาหลีเด็กจริงอะผู้ชายเกาหลีวัดกับผมเลย
เอ้ย ผมเกิดเมืองไทย
คุณวัดกับผมด้วยให้ตากล้องดูใครใหญ่กว่า <laughs> เอาวะ
เอาเลยเหรอเอาเลยเปล่างั้นพี่โอจับได้ไหมโอจับโอจับ
เออ จับเอาพี่จับดูเฉยๆ
ไม่จับ
แต่ขอแป๊บนึงขอปั้นแป๊บนึง
เดี๋ยว
ขอปั้นแป๊บนึงได้
ปั้นช่วยกันปั้นไหมพี่ผมจะช่วยกันปั้นน่าจะอะไรผมบอกเลยผมธรรมดาห้าสองทั่วไป
เออต่างคนต่างเออ พี่ก็ iPhone รุ่นธรรมดายังไม่ใช่พัด
อ่ะประมาณนี้เนาะ
เลยนี่
เลยไปนิดนึงเหรอใช่เหรอมึงพูดถึงพูดอย่างนี้แหละพอจริงพอจริงก็อยู่แค่นี้เนี่ย
ผมกล้าพูดเลย ผมกล้าพูดเลยผู้ชายไทยยังไงก็เหนือเกาหลีจริงป่ะ
แล้วคนดูกูเป็นคนไทยหมดเลยนะไม่มีใครข้างกูเลย
จริงวัดกับเพื่อนคนไทยไหม
ก็เท่าเรากันเจอคนไทยสี่เก้าก็มี
เออเป็นแล้วแต่คน
ตัวได้ถึงสามสิบนะพี่รู้
โอ้โหพี่สามเอ็ดแล้วดิ
ผมพี่จะเริ่มเหี่ยวแล้ว
แต่ไม่บางบางคนไม่เกี่ยวบางคนแก่เล็กก็มีอองกพลเคยเห็นแค่นี้
พี่จะไปด่าเขาได้ไหม